สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ทักทายวันอาทิตย์ เอ้ย วันเสาร์จ้ะ สวัสดีวันเสาร์พี่น้องทุกผู้ทุกคน มาทักทายวันเสาร์ค่ะ เป็นไดค่ะพี่น้อง สบายดีกันบ่จ้ะ มื้อนี้อากาศดีดีอยู่สวิสเซอร์แลนด์จ้ะพี่น้อง อากาศดีมากเลย แดด สาวกาฬสินธุ์ก็นั่งเอาวิตามินดีไปหน่อยนึง เคิ่งแดดเคิ่งอันนั่น เคิ่งแดดเคิ่งฮ่ม <laughs> สบายดีกันทุกคนบ่ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะสาวกาฬสินธุ์ก็นั่งอยู่นี่ นั่งอยู่บ้านเช่า บ้านหม่องอยู่นี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เขานั่งกับถ้วยกาแฟจ้ะ เนี่ย <laughs> กาแฟรูปหัวใจ นี่ล่ะค่ะ นั่ง แล้วก็อันนี่ล่ะค่ะ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้อยู่บาคอน อยู่ระเบียงหน้าบ้านจ้ะ ดอกอันดาวเรืองค่ะ ปลูกไว้ มันพอมันงาม พอมันมีชีวิตชีวา นี่สวน <laughs> สาวกาฬสินธุ์พี่น้อง <laughs> ปลูกผักของสาวกาฬสินธุ์ ข้างบ้านพี่น้อง นี่ อากาศทางหลังกับภูเขาพี่น้อง ภูเขา ชื่อว่าเขาสต็อกคอน นี่กับเพื่อนบ้านพี่น้อง บ้านเช่า นี่ล่ะ แล้วก็มีสนามหญ้า มีนั่น บรรยากาศก็ดีอยู่จ้ะ เนี่ย บรรยากาศดอกไม้ของสาวกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะ หันกลับมานั่งคุยกันต่อ <laughs> ให้ชมวิวแล้วก็มานั่งคุยกันต่อพี่น้อง เฮ้ย ประเทศโลกเฮาซุมื้อนี้คือเป็นจั่งซี้น้อพี่น้องเอ้ย งานก็บ่ค่อยมี งานก็บ่ค่อยได้เฮ็ด เฮ็ดอยู่ก็บ่หลาย แต่ว่าก็พอถูๆไถๆ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง หังบ่คือแต่ปีกายปีก่อน ปีกายปีก่อนยัง ก็ยังอันนี้อยู่ ตั้งแต่โควิดเข้ามานี่ล่ะ รอบหนึ่งแล้วบ่แล้ว มีรอบสองรอบสามอยู่นี่ เฮ็ดให้กิจการการงานก็ไป จักกระท่อนกระแท่น บ่อันนั้นคือแต่กี้ บ่คือแต่ปีกายปีก่อน ปีกายปีก่อนยังพออันนั้นกันได้อยู่เนาะพี่น้อง นี่ล่ะ นั่งคุย บ่มีอิหยังคุย สาวกาฬสินธุ์ก็มานั่งคุย มานั่งทักทายพี่น้อง อยู่ระเบียงหน้าบ้าน <laughs> สบายดีกันสุผู้สุคนเนาะ FC เก่า FC ใหม่ บ่มีหยังหลาย มื้อนี้ก็มานั่งคุยนั่งทักทายถามพี่น้อง FC บางคน อันลางเทื่อส่งมาสาวกาฬสินธุ์ก็บ่ทันได้อ่าน ลางเทื่อมันอาจสิเป็นสแปมหรืออิหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ก็เบิ่งบ่ทันเป็น ก็บ่ทันได้กดเข้าไปเบิ่ง แต่ว่าก็สิลองเบิ่งอยู่ดอก เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าก็มือใหม่หัดขับ <laughs> มือใหม่หัดขับช่องยูทูบคือกันพี่น้อง ผิดแหน่ถูกแหน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่ส่งข้อความมา อันใดเห็นก็ได้ตอบ อันใดมันขึ้นเห็นก็ได้ตอบ อันใดขึ้นบ่เห็นก็ตอบบ่ได้ เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์ก็เบิ่งบ่ทันเป็น อันเขาว่าสเปิมสแปมอิหยังนั่นนะ แต่ว่ามันก็มีหลายอยู่ เขียนว่าสแปม สแปม แต่ว่าก็บ่ทันได้เข้าไปเบิ่ง สาวกาฬสินธุ์ก็สิได้ ไปศึกษาในช่องอันของ FC ที่ว่าเป็นหมู่เป็นหยังกัน หรือว่าอยู่ในยูทูบล่ะพี่น้อง ก็สิได้เข้าไปเบิ่งอยู่ว่ามันหมายความว่าจั่งใด มันเฮ็ดอิหยังได้ มันเปิดได้จั่งใด กดจั่งใด มันมีผลอิหยังบ่จั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> ตัวแตนไล่ <laughs> ดอกไม้ ดอกไม้อยู่ใกล้ก็ตัวต่อตัวแตนก็มาบินอยู่ใกล้ๆ หลายๆ เด้อพี่น้อง <laughs> ตัวต่อตัวแตนจ้ะ มื้อนี้วันเสาร์ สาวกาฬสินธุ์ก็นั่งรอถ้าเฮ็ดงานจ้ะ ถ้ารอนวด สิมีลูกค้ามานวดบ่ สาวกาฬสินธุ์ก็เฮ็ดนวดไทย นวดน้ำมันจ้ะพี่น้อง เฮ็ดเป็นอาชีพอิสระเล็กๆ น้อยๆ พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่ง คนไทยเฮามาอยู่ทางยุโรปพี่น้อง คันผู้ใดได้มานั่น สาวกาฬสินธุ์สิบอกไว้เด้อ มักบ่มักก็ไปเรียนนวดไว้โลดพี่น้อง อันนวดไทยนั่นน่ะ มันบ่อดตาย บ่ได้หลาย แต่ว่ามันก็เลี้ยงชีพได้ คันเฮาเฮ็ดรุ่งมันก็ได้หลาย เฮาก็ได้ร่ำได้รวยย้อนพู้นล่ะพี่น้อง ผู้เขาเจ้าอันนั้นไปเปิดร้านเปิดหยัง เขาเจ้าก็ได้ร่ำได้รวยย้อนวิชาติดโตมาพี่น้อง ไปฝึกมาไว้ ผู้ใดคิดว่าเจ้าของสิได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนาน่ะ เพราะว่าอันร้านนวดไทยมันมีอยู่ซุประเทศ มีอยู่ซุเมือง มีอยู่ซุหม่อง คันเฮาเสาะหาน่ะ มันบ่อดตายพี่น้อง ไปฝึกไว้โลด นวดไทย นวดน้ำมัน นวดออยล์นั่น ไปฝึกมาไว้โลด ไปเรียนมาไว้โลดพี่น้อง วัดโพธิ์ หรืออิหยังที่เขาส่งเสริมที่เฮ็ดแล้วมีใบเอกสารให้พร้อมเรียบร้อยนั่นพี่น้อง ใบรับรองว่าเฮาฝึกเฮาจบมาแล้วนั่นล่ะ คันผู้ใดสิมาเมืองนอกเมืองนา สาวกาฬสินธุ์ก็ฝากข้อคิดเอาไว้ เรียนมาโลดพี่น้อง เฮามักบ่มักก็เรียนมาให้มันเป็นมาซะก่อน เพราะว่าเฮามาอยู่เมืองนอกเมืองนา เฮาบ่ทันได้ภาษา เฮาบ่ทันอันนั้น อันเก่งจั่งซี้ เฮาก็ไปจับงานนวดก่อนก็ได้ ก็พอได้เลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตมา คันเฮามักเฮานั่น เฮาก็ต่อยอดต่อหยังไปเรื่อยๆ เฮาก็มีโอกาสเปิดร้านเปิดหยังได้พี่น้อง บ่อดตาย นวดไทยนี่ขึ้นชื่อพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์ฝากไว้ อย่าลืม สาวไทยทั้งหลาย ผู้ใดสิอยากได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนา ไปเรียนติดตัวไว้ คันผู้ใด โอ้ย บ่มัก บ่อยากเรียนจั่งซั้นซี้ก็แล้วแต่ แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์บอกไว้ แต่กี้สาวกาฬสินธุ์ก็คือกัน ตอนมาใหม่ๆ ว่าบ่มักนวดก็บ่เรียน บ่หัด บ่มา มาก็มาอยู่ก็ดวงดี ได้งานเลย ในครัวนั่นล่ะพี่น้อง กับทำความสะอาด <laughs> คันมาเมืองนอกบ่มีหยังดอก บัดนี้สาวกาฬสินธุ์ไปมาอยู่หลายปี เฮ็ดโรงงอกโรงงาน เฮ็ดหยัง ผ่านไปเบิดแล้วพี่น้อง บัดนี้สาวกาฬสินธุ์ไปรถมอไซค์ล้ม ไหปลาร้าหัก บัดนี้ก็พัก พอมันหายละ สาวกาฬสินธุ์ก็ไปเฮ็ดงาน สู้งานแฮงๆ หนักๆ บ่ไหว ก็เลยกลับไปเรียนนวดไทยพี่น้อง ไปเรียนนวดไทย นวดน้ำมัน กลับมา ก็ได้มาทำมาหากินอยู่ซุมื้อนี่ล่ะพี่น้อง มันเป็นอาชีพที่ดีมากๆ เลยของปู่ชีวกเฮานี่ ฝากพี่น้องไว้ ผู้หญิงสาวไทยทั้งหลาย บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายล่ะ ผู้ชายคือกัน ผู้ชายก็เฮ็ดได้อาชีพนวด คันมาอยู่เมืองนอกเมืองนา ฝึกมาโลดจ้า บ่เสียหาย ฝึกมาอันนั้นมา มันบ่เสียหาย เฮาบ่มีอาชีพอื่นเฮ็ด เฮาก็ไปเฮ็ดอันนี้ก่อนก็ได้ คันเฮาบ่มักมันก็ยังได้สืบต่อเลี้ยงชีพเฮาพี่น้อง มันเป็นวิชาที่ดีมากๆ เลย วิชานวดไทยนี่พี่น้อง วิชาของปู่ชีวกเฮานี่ นวดแผนไทยนี่ดีมากๆ เลี้ยงชีพได้ ไปอยู่มุมใดโลกใด เฮ็ดได้เบิดงานพี่น้องเอ๋ย ว่าแต่เฮามีใบมีอัน เฮาเรียนจบมาจริง ฝึกมาเรียนมา แต่ว่าต้องมีใบมีหยังมาพร้อมเด้อ ใบรับรองว่าจบมาพร้อม เอา มื้อนี้สาวกาฬสินธุ์บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มีแค่นี้ล่ะ มาคุยกับพี่กับน้องเว้านัวหัวม่วนเล็กๆน้อยๆ ขอคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ คันถืกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้สาวกาฬสินธุ์นำแหน่เด้อค่ะ ปิดคลิปแค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีจ้า